พาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดหัวปลีของจังหวัดสระบุรี ตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้าง เดี๋ยวจะพาไปเดินชมช้อปชิม สินค้าที่นี่นะคะ บอกเลยว่า บรรยากาศดีมาก เงียบสงบมากทุกคน ดูดูบรรยากาศรอบๆ ล้อมรอบไปด้วยกอไผ่นะคะ และเดี๋ยวจะพาไปเข้าฟาร์ม ชมบัตเตอร์นัทนี่ไงดูสิ ลูกใหญ่มาก แต่นี่ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะ เขาบอกว่าให้รอก่อนเมื่อถึงช่วงเวลาของเขาแล้วจะเก็บเพื่อมาขายในตลาดแห่งนี้ละค่ะ และไปดูกันต่อที่ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อันนี้คือปลอดสารพิษนะคะ เพราะปลูกในฟาร์มเลยค่ะ ดูสิ ลูกใหญ่มาก ดูสิ สะอาดสะอ้าน มาต่อที่ข้าวพองทอดกรอบบอกเลยว่าหอมมาก คอแห้งละ ไปดื่มน้ำเย็นๆที่สวนไผ่คาเฟ่กันค่ะ สดชื่นมาก พูดเลยว่าดีต่อใจ และเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารเป็นยากันต่อ นี่แหละค่ะ เราอยู่กันที่โซนอาหารเป็นยาแล้วนะคะ มาเจอกับคุณป้าคนนี้น่ารักมาก ที่ร้านของคุณป้าก็จะมีน้ำพริกตาแดง อร่อยมาก น้ำพริกตาแดงหัวปลีเหมาะสำหรับสายมังสวิรัตินะคะ ฟินมาก เดี๋ยวไปฟังน้ำเสียงของคุณป้ากันค่ะ
เป็นมังสวิรัติสำหรับคนทานกินมังค่ะ
คุณป้าบอกว่าเป็นน้ำพริกของมังสวิรัติเหมาะสำหรับคนทานกินมังนั่นเองค่ะ ที่นี่รับสแกนผ่าน คิว อาร์ Code หรือ e-payment ด้วยนะ ง่ายๆ สบายๆกันเลย มาต่อกันที่ขนมไทยค่ะ ขนมถ้วยฟูที่นี่เขานำวัตถุดิบที่ปลูกเองคัดสรรเองกับมือมาแปรรูปเป็นอาหารกันนะคะ กินเป็นก็เป็นยา ตลาดต้องชม ตลาดหัวปลีของจังหวัดสระบุรี ตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้าง มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก